ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านรองสมอุตสาบูรณเหตุ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ได้นำผู้บริหารนะครับเข้ามาดูในพื้นที่ของสถานีชั่วคราวของสถานีวิทยุแล้วก็โทรทัศน์รัฐสภาในการที่จะฉีดพ่นฆ่าเชื้อ มาพร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ของสำนักการแพทย์ของรัฐสภานะครับภายหลังจากมีเจ้าหน้าที่เทคนิคของสถานีวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาติดเชื้อโควิด -19 นะครับโดยทางด้านของนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ออกมาตรการเร่งด่วนเบื้องต้นให้ปิดสตูดิโอ 1 ของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาที่ตั้งอยู่ภายในซอยอารีสัมพันธ์แล้วพร้อมกับทั้งทำการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดสตูดิโอดังกล่าวนะครับล่าสุดวันนี้นะครับก็ทางด้านของท่านรองสมอุตสาบูรณเหตุรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งกำกับดูแลสถานีวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานะครับพร้อมด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มา ดูการ ฉีดพ่นเชื้อนะครับฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณสตูดิโอออกอากาศบริเวณพื้นที่ห้องควบคุมการออกอากาศห้องปฏิบัติการด้านข่าวนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบสถานที่ทำการซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันพร้อมกันนี้นะครับก็ยังมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยไปทำการตรวจหาเชื้ออย่างเร่งด่วนรวมทั้งให้อยู่ปฏิบัติงานบริเวณที่พักอาศัยหรือ work from home นะครับแล้วก็กักตัวเองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข นะครับหลังจากพบเจ้าหน้าที่เทคนิคติดโควิด -19 ก็ย้ำด้วยนะครับว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยห้ามเข้ามาอย่างพื้นที่นี้ครับ